สำนวนสุภาษิต คำพังเพย ได้ทีขี่แพะไล่
คัดของยังไม่เสร็จเลย
โอ้ย ฉันลืมเอาขมิ้นมา ช่วยกันตากให้ดี อะไรกันเนี้ยทองเอก จนป่านเนี้ยยังตั้งร้านไม่เสร็จอีกเหรอ คนเข้ามาตลาดกันเต็มไปหมดแล้ว
ก็ของมันเยอะนะจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่ชบา เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เฮ้ย ชักช้างุ่มง่ามจริงๆเลย จริงจ้าแม่ชบา งุ่มง่ามเงอะงะอย่างนี้ ทำการใดก็ไม่สำเร็จหรอก คนจะค้าจะขายมันต้องตื่นไวเตรียมไวขายไว นี่อะไร ตลาดจะวายอยู่แล้วยังจัดของไม่เสร็จเลย จริงอย่างพ่อกล้าว่า โอ้ย ได้ทีขี่แพะไล่ชนะพ่อกล้า <laughs> มันแน่อยู่แล้ว พ่อกล้าขี่แพะตอนไหนเหรอ ก็เห็นเขายืนเฉยๆปะโถมันไม่ใช่อย่างงั้น
อ้าว ไอ้ตุน
ได้ทีขี่แพะไล่ เป็นสำนวนใช้พูดถึงคนที่ชอบซ้ำเติมคนอื่น เมื่อทำอะไรผิดพลาด ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนเรา เพราะความอิจฉารอซ้ำเติมอยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที เมื่อได้ทีก็ต้องซ้ำเติมให้เต็มที่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ใจร้ายจัง เฮ้ย รีบช่วยกันจัดจะได้เสร็จไวๆได้
ได้